สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 รายงานผลการดำเนินงาน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5 กรกฎาคม 2566 สกร.อำเภอพนา จัดโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม โดยมีนายชาญชัย พรหมบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้กลอน เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 สกร.อำเภอพนา จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ โดยมีนายทวีศักดิ์ พรหมพิมพ์ คณะกรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมพระเหลาเทพนิมิตร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา วันที่ 18 กรกฎาคม 2566 สกร.อำเภอพนา จัดกิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โดยมีนางนิลวรรณ เสือสา เป็นประธานในพิธีเปิด และนายนิรุต พันอ่อน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ณ ศูนย์การเรียนรู้ในพื้นที่เทศบาลตำบลพนา วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 สกร.อำเภอพนา จัดกิจกรรมโครงการความร่วมมือผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2566 หลักสูตร 70 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 10 สิงหาคม 2566 ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านพลเมือง ตำบลไม้กลอน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ รายงานผลการดำเนินงาน งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 14 กรกฎาคม 2566 บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอพนา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านสร้างสุข ให้กับผู้ใช้บริการภายในห้องสมุด รายงานผลการดำเนินงาน งานตามนโยบายและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย วันที่ 3 กรกฎาคม 2566 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอพนา เข้าร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดอำเภอ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 5 กรกฎาคม 2566 นางสาวณัฐพร สมร พร้อมคณะครู เป็นวิทยากรโครงการเสริมสร้างคุณค่า ภูมิปัญญาผู้สูงอายุ ใส่ใจวิถีชีวิต การทำพวงมาลัยดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่ ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 6 กรกฎาคม 2566 นางสาวณัฐพร สมร เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพวิทยากร ประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมปทุมราช สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 นางวารุณี ช่องคูณ เข้าร่วมโครงการ วิทยากรประชาธิปไตยตำบล โดยมีนายณวัฒน์ บุญศรี ผู้อำนวยการสำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สำนักงานการเลือกตั้งจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 13 กรกฎาคม 2566 นางสาว Vipawan Uttha เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างเครื่องมือวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 รายวิชาเลือกเสรี ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ ณ ห้องประชุมลืออำนาจ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 17 กรกฎาคม 2566 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอพนา เป็นวิทยากรบรรยายหัวข้อเรื่อง การจัดทำโครงงานทางการศึกษา เรื่องสเต็มศึกษา และนวัตกรรมทางการศึกษา แก่ผู้เข้าร่วมโครงการ มหกรรมทักษะทางวิชาการ จากกศน.สู่สกร.ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ที่ 20 กรกฎาคม 2566 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอพนา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการการเทียบระดับการศึกษา ณ ห้องประชุมพระเหลาเทพนิมิตร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพนา วันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นางวารุณี ช่องคูณ พร้อมกลุ่มเป้าหมายประชาชนทั่วไปในอำเภอพนา จำนวน 30 คน เข้าร่วมโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ หลักสูตรพลเมืองคุณภาพแก่ประชาชน ณ ห้องประชุมดอกจาน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นางวารุณี ช่องคูณ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ทบทวนภารกิจเครือข่ายการเลือกตั้ง ถอดบทเรียน ณ ห้องประชุมเฮือนคำ โรงแรมฝ้ายขิด จังหวัดอำนาจเจริญ วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 นายพิจิตร ศรีมาริศ ผู้อำนวยการสกร.อำเภอพนา พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ณ หอประชุมอำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ